วันนี้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศการตัดหญ้านะฮะ แปลงนี้ล็อกนี้เจ็ดไร่นะครับ นะฮะ นี่ตอแรกนะครับตอที่หนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อสี่เดือนที่แล้วคือ รื้อล้างไร่มันสำปะหลังออกนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ผลนะครับ ทำไร่มันสำปะหลังแล้วไม่ค่อยได้ผลนะครับ ก็ พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายปนดินร่วนนะครับ นี่ตอนแรกนะครับ นะฮะเจ็ดไร่คาดว่าน่าจะ ใกล้ๆร้อยตันครับ นะอายุสามเดือนครับสำหรับตอนแรกนะครับ ก็ ก่อนที่จะปลูกหญ้า ก็เอา มูลโคขุนนะครับ มารองพื้นนะครับ แล้วก็ไล่สเต็ปปุ๋ยนะครับ นะฮะ นี่คนงานกำลัง โม่หญ้าเพื่อไปส่งฟาร์มโคขุนนะครับ เนี่ย สังเกตนะครับ ขี้วัวบางก้อนยังยังยังคงอยู่นะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ใน ดินด้วยนะครับนี่ฮะ ครับ ก็ต้องพยายามฟื้นฟูดินให้ได้นะครับเพราะว่าหญ้า เป็นพืชรากสั้นรากรากที่ ลงดินด้านข้างนะครับ นะครับเพราะว่า สารเคมีนี้จะทำลาย ธาตุอาหาร ในดินนะครับเราต้องพยายามฟื้นฟูดินให้ได้นะฮะดูครับ ตอนนี้ตัดไปได้ประมาณ อ่าสองไร่ก็ทะลุไปใกล้ๆใกล้ๆสี่สิบตันแล้วครับ นะที่ที่ว่างๆนี่คือตัดไปประมาณสองไร่ฝ่าครับใกล้ๆสามไร่นะครับ ออเดอร์ ส่งฟาร์มโคขุนก็วันละประมาณสิบห้าตันถึงยี่สิบตันนะครับ นี่นี่ตอนแรกนะครับ เดี๋ยวพอตอนสองเข้าหน้าฝนก็ จะได้เก็บเกี่ยวได้ตัดไวนะครับ คาดว่าสองเดือนก็ตัดได้ฮะเนี่ยดูความสูงครับ นี่ครับ สูงระดับสามเมตรนะครับ สามเมตรกว่า พื้นที่จะเป็นดินทราย ปนดินร่วนนะครับดินร่วนปนทรายนะครับทรายก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ต้นใหญ่ต้นสวยนะครับ แล้วก็กอหนึ่งหลายต้นนะครับ นี่ขนาดตอแรกนะครับ เดี๋ยวพอตัดเสร็จก็ จะระเบิดกอนะครับ แล้วก็เอาขี้วัวโรยแล้วก็ ระเบิดกอ ฝังปุ๋ยนะครับ นะครับ ดูครับที่ตัด นะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่าการทำไร่หญ้าเนเปียนะครับ ก็ ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จนะครับ เดิมทีปลูกมันสำปะหลังไร่ละไม่ถึงสามตันนะครับ นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ปลูกไปก็ไม่ใช่ปลูกหน้าฝนนะครับ ยังได้ผลผลิตขนาดนี้นะครับ ผมสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบนะครับ แต่หญ้านี่ สูงกว่าผมเท่าตัวนะครับ ส่วนที่เห็นไกลๆนั้น หลังรถกระบะนั้นตอสองนะครับ อ่า เป็นตอสองนะครับ ตรงนั้นสิบไร่ตอสองก็ ยังไม่ถึงคิว ยังไม่ถึงกำหนดตัดนะครับ ที่หลังรถกระบะ ส่วนล็อกล็อกที่ผมกำลังถ่ายวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนี้ก็คือตอแรกนะครับ ล็อกนี้เจ็ดไร่นะครับนะฮะ ดูเป็นความรู้นะครับ แล้วก็ดูนะฮะสังเกตวัชพืชจะไม่รกนะครับ เพราะว่าเราต้องพยายาม ไม่ให้เขาเกิดขึ้นตั้งแต่แรก โดยให้หญ้าเนเปียคุมนะครับ นะครับ เพราะว่าเวลาเราให้ปุ๋ยให้ขี้วัวไปนะครับ วัชพืชจะได้ไม่ต้องมาแย่งอาหารนะครับ นะ นะครับ ดินก็คือจะร่วนซุยนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เอาโดโลไมต์มาผสมกับขี้วัวด้วยนะครับ เพื่อให้ดินร่วนซุยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ หญ้าเนเปียนี้ถ้าเรามีตลาดรับซื้อนะครับ รายได้ไวนะครับ สองเดือนสิบวัน สองเดือนครึ่งนะครับสำหรับตอสอง ตอสาม นะ แล้วก็อยู่ได้ประมาณดูแลตอดีๆก็ อยู่ได้ประมาณถึงสามปีนะครับ ถึงจะรื้อปลูกใหม่ได้นะฮะ ถ้าเราดูแลดีๆนะครับ นะฮะ ดูครับ ดูรถไถครับ รถกระบะแล้วดูหญ้าสูงกว่ารถกระบะที่บรรทุกไปนะฮะ แล้วต้น ดีมากครับ น้ำหนักก็ดีครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ว่าผมพยายาม นำมา แนะนำเพื่อนๆนะครับ เพราะอยากให้เกษตรกรประสบความสำเร็จนะครับ เป็นพืชอายุสั้นนะครับ สองเดือนกว่าก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ คงมีเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวถ้ามี อะไรเพิ่มเติมก็จะมานำเสนอเรื่อยๆ ก็ขอให้ทุกคนทำการเกษตรอย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ